แทนแทนแทนอันนี้คือเปลี่ยนแล้วครับทุกคนนี่ครับสวยไหมครับ นี่ครับ เปลี่ยนมาแล้ว จอใหญ่เลยสวยเลยนะครับ พอเปลี่ยนไปแล้วรถดูแบบดูดีขึ้นมาเลยนะครับ ดูหรูหราขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มีรถ Honda City ปี สองพัน น่าจะประมาณ สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง ครับ ก็เดี๋ยวดูโฉมรถในคลิปผมแล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ อันนี้ผมติดตั้งอยู่ร้าน พี เอส นะครับ กล้องติดรถยนต์นะครับ ที่ในชลบุรีนะครับ ก็คือก่อนเข้าตัวเมืองนะนะครับ ก็ก่อนเข้าแยกในตัวเมืองถ้าเรามาจากพนัสนิคมนะครับทุกคน หรืออำเภอพานทองนะครับ ก็ร้านจะอยู่ซ้ายมือร้านอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์เนี่ยครบครันเลยนะครับ ก็ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็คือรวมค่าติดตั้งนะครับ ก็คือมีตัว Android ชุด Android แล้วก็ตัวทั้งชุดนี้เลยนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนกาบตัวนี้ให้เราใหม่หมดเลยพร้อมกับตัว Android แล้วก็ติดกล้องมองหลังให้เรานะครับ เวลาถอยนะครับทุกคนนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามารีวิวรายละเอียดของตัว Android กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับทุกคน นี่ครับ รายละเอียดก็เป็น Android ปกติแหละครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ ที่ไม่รู้เหมือน Android อื่นๆหรือเปล่านะ แต่ว่าที่เห็นก็คือมันมีเข็มไมล์ด้วยนะครับทุกคนเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ ผมลองเทียบกับเข็มไมล์ที่อยู่หน้ารถแล้ว ตอนวิ่งนะครับ ก็ใกล้ๆเคียงกันครับ เดี๋ยวเรามาดูเกียร์ถอยหลังก่อนนะครับ ว่ากล้องชัดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมเหยียบเบรกก่อนนะ แล้วใส่เกียร์ถอยหลังก่อน นี่ครับ อันนี้คือประสิทธิภาพของ กล้องมองหลังนะครับ ทุกคน ชัดเลยนะครับ แบบค่อนข้างชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาเกียร์เดิมก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีรถอีกคันหนึ่งจอดอยู่นะครับ ในบ้าน นี่ครับ อ่า จากนั้นนะครับ เราก็มาดูฟังก์ชันต่างๆ ดูความเร็วนะครับ ว่ามันเร็วหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะ delay ไหมนะครับ เดี๋ยวลองเลื่อนก่อน ก็ ปกตินะครับสำหรับผมผมมองว่าปกติไม่ได้ช้าเกินไป หรือไม่ได้เร็วจนเกินไปนะครับ ก็พอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น YouTube ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมต่อ Wi-Fi ก่อนนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เป็น Wi-Fi บ้านนะครับ อ่ะ จากนั้นนะครับ เราต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปลองเล่น YouTube ดูนะครับ ทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้สัก อ่าวิดีโอแล้วกันนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเสียงที่ติดรถอยู่แล้วนะครับ ทุกคน โอเค โอเค เทสประมาณนี้ครับ อ่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูที่ จี พี เอส กันต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดเพลงไว้ก่อนนะครับ ใครจะโหลดแอปโหลดอะไรเพิ่มโหลดเกมโหลดอะไรก็โหลดได้นะครับ มี Play Store มีอะไรทุกอย่างนะครับ ก็ลองดูครับสำหรับใครชอบเล่นนะ ผมเอาหลักฟังก์ชันหลักๆ คือ จี พี เอส YouTube นะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วก็กล้องนะครับ นี่ครับ จี พี เอส ปึ๊บอ่ะเราก็กดเลยนะครับ ผมสมมุติว่าผมจะไป ที่ไหนก็ได้อ่ะไประยองแล้วกัน สมมติแล้วกันนะครับ ทุกคนระยองนะ อันนี้จะเป็นแป้นพิมพ์คือด้วยความที่จอเขาใหญ่ครับทุกคนมันทำให้เราเหมือนพิมพ์ง่ายนะครับ เหมือนเราเล่น Android เครื่องหนึ่งเลยอ่ะเหมือนเขาเรียกอะไรนะ ลักษณะเหมือน iPad นะครับ ลักษณะประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะลองกดดูนะครับ กดจึ๊บ แล้วลองกดดู นี่ครับ เหมือนกันเด๊ะเลยนะครับ เราไปที่เส้นชัยนะครับ เฮ้ยเส้นทางนะครับโทษที <laughs> โอเค เรียบร้อยครับ แล้วก็เริ่มนะครับ ดูดิ มันอาจจะไม่ได้เร็วมากนะทุกคน แต่ว่าผมว่าโอเคอะ ในราคานี้นะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่า เห็นไหมครับ ได้ยินเสียงเนาะ เสียง Siri ไหม Siri ของ Google พูดนะครับทุกคนนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ผม Mike Nitirat มีเรื่องนำเสนอทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อร้าน พี เอส กล้องติดรถยนต์ได้นะครับ ที่ทางเข้าในตัวเมืองชลบุรีนะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่อ่าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะส่งลงรายละเอียดไว้นะครับ หรือว่าดูรายละเอียดในคลิปก็ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผม Mike Nitirat ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ